มื้อนี้สิพาพี่น้องมาจุดบั้งไฟเล่นกันครับ แต่ถ้าเฮาสิจุดซื่อๆมันก็สิธรรมดาเกินไป เดี๋ยวสิพาพี่น้องแต่งบั้งไฟจุดเล่นกันครับ นี่ก็เป็นลำโตของบั้งไฟ2หุนนะครับ สิ่งต่อมานั่นก็คือลังกระดาษนะครับพี่น้อง เฮาสิเอามาใส่ไว้เฮ็ดปีกนะครับ ก็คือมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเป็นบั้งไฟจรวดนะครับพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ทำการขีดระยะตัดลังกระดาษแบ่งเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ เพื่อที่เฮาสิมาตัดแต่งเป็นปีกจรวดครับกะขนาดแล้วก็ค่อยตัดค่อยแต่งไปให้เนียบที่สุดนะครับพี่น้องครับ เสร็จสรรพออกมาแล้วก็สิได้แบบนี้นะครับหนึ่งบั้งเฮาสิใส่อยู่3ปีกนะครับ บาดนี้เฮาก็ลองเอามาทาบเบิ่งครับพี่น้องครับว่าตำแหน่งใดเหมาะสมนะครับ เมื่อจัดได้ตำแหน่งแล้วเฮาก็สิทำการหยอดกาวฮ้อนลงไปครับพี่น้องครับ ค่อยๆหยอดค่อยๆแต้มลงไปครับ ใส่ให้พอประมาณนะครับ เพื่อความมั่นคงของปีกเฮา หลังจากนั้นก็มาประกอบปีกที่ 2 ต่อมาครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องกะระยะระหว่างช่องว่างให้ดีครับ เมื่อได้ตำแหน่งทั้ง 3 ตำแหน่งที่ดีแล้วเฮาก็หยอดกาวฮ้อนลงไปโลด เฮ็ดให้มันหนาแน่นที่สุดนะครับ เพื่อความมาตรฐานและความสวยงาม บาดนี้เฮาก็ลองตั้งพื้นดูนะครับว่ามันระนาบกับพื้นบ่ ถ้ามันสูงเกินฝั่งใดเฮาก็ตัดแต่งออกครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องครับ หน้าตาของบั้งไฟจรวดท่อ2หุนเฮานะครับพี่น้องครับ น่ารักมากเลยครับผม วัสดุการเฮ็ดก็สามารถหาได้โดยทั่วไปเลย วิธีการเฮ็ดก็บ่ยาก สำหรับลำตัวบั้งไฟจรวดเฮาก็เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเฮาก็สิมาตัดชนวนใส่นะครับ ชนวนนี่เฮาก็สิตัดยาวแน่นะครับ เพื่อความปลอดภัยและก็ให้มันงอได้นะครับ เวลาจุดมันจั่งสิจุดได้ง่ายนะครับ เพราะเวลาจุดเฮาสิได้ตั้งกับพื้นแบบนี้ครับพี่น้อง ต่อไปเฮาก็สิมาพันลวดเฮ็ดเป็นห่วง เวลาจุดก็สิได้ประคองให้บั้งไฟขึ้นดีครับ หยอดกาวฮ้อนเข้าไปเสริมความแน่นหนาถาวร บั้งนี่ผมก็สิเฮ็ดทั้งจุดบนและก็จุดล่างเลยนะครับ เสร็จสรรพแล้วก็สิเป็นประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่เวลาจุดเฮาก็สิเสียบไว้ทั้งเหล็กแบบนี้นะครับ เอาบานเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพาพี่น้องไปจุดเบิ่งกันเลย บรรยากาศก็ดีแฮงนะครับพี่น้องครับ บั้งไฟจรวด2หุนเฮาก็พร้อมแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมสิทำการจุดบั้งที่มันมีห่วงก่อนนะครับพี่น้อง ก่อนอื่นเฮาต้องทำการตั้งฮ้านเหล็กก่อนนะครับ ปักให้มันมั่นคงนะครับพี่น้องครับ อย่าให้มันพาบั้งไฟล้มเด้อล่ะเฮ้อ จากนั้นเฮาก็นำบั้งไฟเสียบห่วงลงไปในเหล็กแบบนี้เลยนะครับ หมุนตั้งให้ได้ตำแหน่งดีๆก่อนสิทำการจุดครับ เอาบั้งแรกเฮาก็ได้ทำการขึ้นฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมสิทำการจุดแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยว่าสิขึ้นดีส่ำใดพี่น้องครับ 3 2 1 ไปเบิ่งกัน ว้าย มันก็ไปแนวนั้นนะครับพี่น้อง บาดนี้ หัวสักหัวคว่ำไปแล้ว มาไปจังซั่นแล้วครับพี่น้อง เบิ่งควันกรุบทีบเลย บ่รอช้านะครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปจุดบั้งที่ 2 กันเลย บั้งนี้บ่มีห่วงนะครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งว่ามันสิขึ้นแบบใดนะครับ ปล่อยแบบโหดๆเลย บั้งนี้พร้อมแล้ว กลับไปจุดกันเลยครับผมพี่น้องครับ มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน เห็นบั้งว่าหันขึ้นแล้ว บาดนี้ก็สิถอยออกไกลๆก่อนครับพี่น้องครับ โอ้ย ถอย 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 ถอยอีก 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 ไปลูกไป ไปลูกไป อย่ารอช้า ไป ไปจวด โอ้ย เสียหลักล้มทวนอีกแล้วพี่น้อง อาการนี้บั้งไฟมันออกแฮงโพดนะครับ แล้วก็เฮาใส่หางหน่อยโพดครับพี่น้อง บั้งไฟมันบ่มีน้ำหนักที่สมดุลนะครับ เฮ็ดให้มันสะบัดไปทั่วทีปทั่วแดนแบบนี้ ถ้าแม่นจุดบั้งสำเร็จก็คงสิได้จวดแหงนเบิ่งบั้งไฟเทิงฟ้าแล้วเนาะพี่น้อง เบิ่งพุ้นนะพี่น้องครับ จะแม่นขึ้นดีคัก เดี๋ยวพาพี่น้องมาจุดปิดท้ายอีกบั้งหนึ่งครับ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งว่ามันสิขึ้นดีปานใดครับ โอ้โห จำฟ้าลิบนะครับ สุดยอดของการเดินทางเลย โอ้ย บั้งไฟจรวดนี่สงสัยเฮาสิได้แก้มือใหม่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าสิเฮ็ดบั้งใหญ่กว่าเก่าแล้วสิทำการใส่หางยาวกว่าเก่าครับ ฝากพี่น้องกดติดตามเพื่อรอรับชมกันเลยครับ